ที่มาของฉายาอมตะนิรันดรเนติบริการนายวิษณุเครืองามไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยแต่การได้มานั้นผู้มีอำนาจในแต่ละยุคได้ผ่านการใช้บริการของวิษณุมาอย่างต่อเนื่องการตีความกฎหมายแบบพิสดารเพื่อสนองความต้องการของผู้ใช้บริการและนี่คงเป็นอีกครั้งที่วิษณุกำลังร่ายมนต์เพื่ออุ้มสุรเชษฐ์หักพานจุดหมายปลายทางซึ่งเป็นหมุดหมายสำคัญถึงตำแหน่งผบ.ตร.ซึ่งเป็นที่ปรารถนาของสุรเชษฐ์หักพานอย่างที่สุดถามว่าทำไมคนอย่างวิษณุต้องเปลืองตัวมาเล่นเกมนี้วิษณุเดินเกมกดดันพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรรักษาการผบ.ตร.ทุกวิถีทางจนมีข่าวลือว่ามีการเอ่ยปากเสนอให้บิ๊กต่ายไปนั่งในกระทรวงไหนก็ได้ส่วนตำแหน่งผบ.ตร.นั้นให้สุรเชษฐ์หักพานรับไปคุณได้เรียกต่อศักดิ์สุขวิมลไปพบใช่ไหมสุรเชษฐ์ก็จะอยู่เป็นรองผบ.ตร.อันดับหนึ่งหรือให้ต่อศักดิ์รับราชการจนเกษียณแล้วสุรเชษฐ์รับราชการรักษาการใน1 ตุลาคมเพื่อรับการคัดเลือกผบ.ตร.ต่อไป